ลือกีทาเรื่องកំពុយเลยเด้อน้องใหญ่สดับนะ ไม่เวยเจริญเพลาต่อเต้านะน้องเมียนแต่รถคนงาเอ๋ยลิพลดแจกบ่อรถอากด เอ ที เอ็ม น้ำนมมันออกอตึกดองน้ำมันบา
สวัสดีครับ เอาเรามาอัปเดตลูกอ๊อดนะครับ ไข่ที่ไข่กบที่ผมเพาะวันนั้นนะครับ เพาะเมื่อสามวันที่แล้วนะครับ ก็มาอัปเดตให้ ทุกคนได้ดูนะครับว่า เขาเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับ เขาเริ่มวิ่งแล้วนะครับ นี่ครับ ลูกอ๊อดสามวันนะครับ ลูกอ๊อดสามวัน ซึ่งหลังจากกัด หลังจากที่กบไข่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสามวันนะครับ ก็ ฟักฟักทั้งหมดนะครับ ดูแล้ว นั่นเป็นรังไข่ของเขาครับ ก็หลังจากนี้เราก็จะปล่อยให้เขา กินรังไข่ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะให้อาหารนะครับ นี่ครับ ขยับยังเราจะเริ่ม ขยับกระชังนะครับ พอขยับกระชังเขาก็จะเริ่มวิ่งนะครับ นี่ครับ ก็ เริ่มดิ้นแล้วครับ เริ่มวิ่งแล้วนะครับ ก็ อีกสามวันผมก็จะอัปเดตให้ดูนะครับว่า เป็นแบบไหนแล้วนะครับ จะอัปเดตให้ทุกคนดูได้ทุกๆสามวันนะครับ หลังจากที่เราเพาะกบไปแล้วนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาได้นะครับ นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ ลือกีทาก็ เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ลือกีทาเรื่องกุมเป้ยเลยเด้อน้องใหญ่สดับ ไม่เวยเจริญเพลาต่อเต้างานองเมียนแต่รถ คนงาเอ๋ยลิพลดแจกบอรถอากด เอ ที เอ็ม น้ำนมมันอ้ออติดองน้ำมันบาโอยเอ็ม